สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใคร <coughs> ต้องการ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของสร้อยนะฮะ ในช่วงเดือนกุมภา เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับผม ถ้าใคร รู้แล้วนะฮะ อุบไว้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าผมจะทำ Ruby นะครับผม ซึ่งเป็นสร้อยสีแดงนะครับ ก็ ยังไงก็เข้ามาแอดไลน์นะครับผม ใครที่สแกน ไอ ดี ไม่ได้เนี่ยก็ลองสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แทนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางเข้ามาในในช่วงกลางเดือนมกราเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห มันผ่านไปไวอย่างกับโกหกนะ เราเข้าปีใหม่มาแล้ว เกินครึ่งเดือนแล้วนะ โอเค แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในส่วนทั้งพลังงานของโหราศาสตร์ แล้วก็พลังงานของ Tarot Card นะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พิมพ์โชคดีชัยวรักษ์เราไปดูพร้อมๆกันเลย ชาวราศีธนูนะครับ <coughs> The Chariot อืม โอเค ชาวราศีธนูในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องลงมือทำหรือว่าต้องเดินหน้าต่อใน สถานการณ์นะฮะ อะไรที่คุณเองเขาเรียกอะไร ลังเล ดีรอ ดีเล ดีรอ <laughs> ยังรีรอหรือดีเลย์อยู่นะ เป็นลักษณะที่ เอ้ย get up and go นะ เป็นสถานการณ์ที่คุณเองต้องเดินหน้าต่อ หรือว่า อ่า เป็นสถานการณ์ที่คุณเองเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วนะ สำหรับชาวราศีธนูเนี่ย คุณมอง big picture นะ ลองไปดูในรายละเอียดซิว่ามันตกหล่น เขาเรียกอะไร ตกหล่นบกพร่องตรงไหนบ้างนะ บางทีคุณเองแพลนว่าคุณเองจะอยู่ณจุดนี้ใช่ แต่ว่าคุณเองไม่ได้มาคนเดียว คุณเองมากับเพื่อน คุณเองมากับสามี คุณเองมากับภรรยา คุณเองมากับ กิ๊ก <laughs> คุณเองมากับ แฟนนะ หรือใครก็แล้วแต่นะ fiancé นะฮะ เออ เป็นลักษณะนั้นคู่มั่นน่ะ เป็นลักษณะที่คุณเองต้องเช็คกับเขาว่า มาด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม ยังไปที่เดียวกันอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนของโหราศาสตร์นะครับผม เกณฑ์โหราศาสตร์ดูรายละเอียดในคลิปนะครับ มีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเองจะเกิดวันไหนเดือนไหนนะฮะ มีเขียนไว้ข้างล่างนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการดูละเอียดนะฮะ อยากรู้ลัคนาอะไรเนี่ย ปรึกษาส่วนตัวกับหมอปองได้นะครับผม อ่ะ ผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผม แล้วก็อย่าแปลกใจนะ พอฟังแล้วเนี่ย ช่วงต้นเป็นพลังงานของราศีของคุณ และพลังงาน ในช่วงของโหราศาสตร์นี้เป็นพลังงานภาพรวมที่กระทำต่อทุกๆราศีนะครับชอบมีคนถามว่าเอ๊ะตอนแรกเป็นราศีหนึ่งแล้วตอนนี้มาพูดอีกราศีหนึ่งไม่ใช่นะแสดงว่าคุณเองยังฟังไม่จับใจความไม่ถูกต้องนะครับผมพลังงานจักรวาลพลังงานโหราศาสตร์เนี่ยกระทำต่อทุกๆราศีนะไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีไหนเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับราศีของคุณแต่เกี่ยวกับภาพรวมที่พลังงานจักรวาลกระทำต่อตัวคุณนะโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะฮะวันที่ สิบสาม เริ่มต้นวันจันทร์นะครับผมดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะฮะสำหรับ เอฟ ซี สำหรับสมาชิกนะฮะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หมอปองรู้เลยว่าเอ้ย เรื่องของครอบครัวเนี่ย <coughs> เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนถ้าเกี่ยวข้องกับ ราศีกรกฎนะฮะเรื่องของครอบครัวอาจจะเป็นแฟนและอาจจะเป็นคนในสายเลือดนะฮะพวกพี่น้องญาติพี่น้องอ่ามีเขาเรียกอะไรดี <coughs> มีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผมดาวจันทร์สถิตอยู่ ยี่สิบเอ็ด องศาอยู่ใกล้กับดาวอังคาร อ่ะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะฮะดาวอังคารหมายถึง movement หมายถึงการเดินทาง ดาวอังคารหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งดาวอังคารหมายถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะฮะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเปิดสัปดาห์วันที่ สิบสาม เนี่ย <coughs> วันจันทร์ด้วยเรื่องของการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะฮะบางส่วนเนี้ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจว่าเอาละความสัมพันธ์นี้ฉันจะเดินหน้าต่อเอาละความสัมพันธ์นี้ฉันจะละทิ้งไปเลิกรักนะฮะอยู่ที่วันจันทร์นี้นะครับผมแล้ว <coughs> ผมชอบดู oppose คือเล็งนะฮะดาวที่เล็งอยู่คือดาวเอ่อ พลูโตพลูโตอยู่ในราศีกุมภ์ด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเป็นเรื่องการตัดสินใจที่เขาเรียกอะไรหลักใหญ่สำคัญมากๆเกี่ยวกับครอบครัว มีเกณฑ์เรื่องของการ ย้ายอาจจะย้ายถิ่นฐานไปเลยย้ายเรื่องของความเปลี่ยนเรื่องของความสัมพันธ์หย่านะครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรม <coughs> เรื่องของกฎหมายเรื่องของ สิ่งที่มีการตัดสินใจแล้วเป็นผลกระทบต่อครอบครัวในระยะยาวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพลูโตเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับหนึ่งรอบเขาใช้เวลาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ปี เพราะฉะนั้น เขาจะอยู่ในราศีหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าปีเพราะฉะนั้นนานมากๆสองทศวรรษนะครับผม <coughs> หมอคะและอย่างนี้เนี่ยหนูต้องตัดสินใจให้ดีใช่สิเออเพราะการตัดสินใจผมคิดว่าการตัดสินใจเนี้ยจะเป็นการตัดสินใจที่เป็นเขาเรียกอะไร beginning of the beginning เออคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้น การเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งการเริ่มต้นของการย้ายถิ่นฐานการเริ่มต้นของเรื่องของเรื่องราวเรื่องของครอบครัวนะครับผมอ่ะ <coughs> เราไปกันต่อในวันอังคารนะฮะวันอังคารดาวจันทร์ย้ายไปราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วฉีกออกจาก ฉีกออกจาก ดาวอังคารนิดหนึ่งนะฮะดาวจันทร์อยู่ที่สี่องศาราศีสิงห์ ในขณะที่ดาวอังคารยังอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่นะฮะ แต่ก็ยังมีผลอยู่ <coughs> ยังมีผลลัพธ์อยู่ยังมีเรื่องของ สิ่งที่เขาเรียกอะไรดีเรื่องของการตัดสินใจเพราะว่าเป็นการตัดสินใจที่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มันไม่ได้สามารถจบเบ็ดเสร็จเหมือนกับบะหมี่สำเร็จรูปนะฮะในวันเดียวเพราะฉะนั้นจันทร์อังคารตัดสินใจเรื่องของครอบครัวตัดสินใจเรื่องของคู่ ตัดสินใจเรื่องของญาติพี่น้อง ที่มีผลในระยะยาวเป็นระดับสิบปียี่สิบปีนะฮะอ่ะ หวังว่าตัวคุณเองเนี่ยจะตัดสินใจได้อย่างดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับนี่คือ เขาเรียกอะไรดีนี่คือ snapshot แล้วกันนะนี่คือภาพตัวอย่างหนังตัวอย่างชีวิตตัวอย่างที่คุณจะเจอในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะฮะโอเคไหม ต่อไปวันพุธนะฮะ <coughs> ดาวจันทร์ยังอยู่ในราศีสิงห์และไม่ได้อยู่อะไรไม่มีเอกเทศอะไรเพราะฉะนั้นวันพุธเป็น take some time off นะฮะ <coughs> ไปดูหนัง ช่วงกลางสัปดาห์ weekday ใช่ไหม เขาเรียกอะไรดีเหมือน wind down หรือว่า slow down นะฮะพักนะครับกับเรื่องหนักๆที่คุณเองตัดสินใจในวันจันทร์กับวันอังคารไปนะโอเคนะ วันพุธไม่ได้มีอะไรมาก <coughs> วันพฤหัสสิวันพฤหัสเนี่ยดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีกันย์เรียบร้อยที่ศูนย์องศาพอดีเลยเนาะ ศูนย์องศาราศีกันย์แล้วเล็งอะไรกันบ้างนะครับผมโอ้ผมบอกเลยว่า เล็งตั้งแต่ North Node นะครับผม เล็ง North Node เล็ง เนปจูน เล็งดาวเสาร์เล็งดาวอังคารอู้เอ้ยไม่ใช่เล็งดาวศุกร์ เพราะอะไรเพราะว่าที่ตรงข้ามกับราศีกันย์ตอนนี้เนี่ยก็ มีเขาเรียกอะไรดีมี stellium หรือว่าคำว่า stellium คืออะไรครับผม stay star นะมาจากคำว่า star ดาวนั่นเอง rium แปลว่าอะไรห้องนะฮะ emporium คือห้าง aquarium คือ ที่ที่มีน้ำห้องที่มีน้ำก็คือเขาเรียก aquarium อ่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำใช่ไหมหรือว่า emporium ก็คือ empo คือการค้าขายคือค้าขายใช่ไหม rium ก็คือ ห้องห้องที่มีการค้าขายก็เป็นห้างเนาะ The Mall ไง Emporium นะ <coughs> คราวนี้สิ่งที่ที่คุณเจอ Stellium Stellium ก็คือมีห้องอยู่ก็คือเป็น house นั่นเองนะฮะแล้วก็มีดาวอยู่เยอะ ตั้งแต่สาม planet หรือสามดวงดาวเป็นขึ้นเป็นต้นไปเนี่ยถือว่า Stellium ละมันจะ <coughs> มีอิทธิพลค่อนข้างเยอะ ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เล็ง North Node นะครับผมแน่นอนว่ามีอิทธิพลเล็ง North Node ปุ๊บในโหราศาสตร์ตะวันตกเล็ง North Node ปุ๊บก็จะต้องมีผลต่อ South Node ด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> เนปจูนนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์แล้วก็ดาวศุกร์โอ้โห เพียบเลย แล้วจัดการเรื่องอะไรครับในวันพฤหัสในวันพฤหัสนี้ผมรู้สึกว่า ดิวอยู่กับเรื่องของกฎหมายดิวอยู่เรื่องของ เหมือนไปคุยกับทนาย ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่รัฐ authority อะไรแบบนี้เกี่ยวกับอะไรครับดาวศุกร์ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของการสมรส เกี่ยวกับเรื่องหย่าเกี่ยวกับเรื่องของโรแมนติกทั้งหลาย มีดาวเสาร์เข้ามาด้วยบอกไปแล้วนะเจ้าหน้าที่ authority กฎหมายนะครับผมแล้วก็มีเนปจูนเนปจูนคือข้อบกพร่องอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสเนี่ยตัวคุณเองเหมือนกับกลับมาเติมเต็ม action หรือว่าไอการตัดสินใจของในช่วงของวันจันทร์กับวันอังคารที่ตัวคุณเองทำไปเนาะ เพราะฉะนั้น เป็นช่วงรีวิวเป็นช่วงทบทวนในส่วนของการตัดสินใจของวันจันทร์กับวันอังคาร <coughs> คราวนี้ถ้าดาวอ่าโทษทีถ้าวันพฤหัสเป็น เป็นวันที่คุณเองรีวิว วันศุกร์เป็นวันที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจโชะโป๊ะเชะลงไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ดาวจันทร์วันศุกร์อยู่สิบสามองศาซึ่งเล็งดาวเสาร์ <coughs> ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่สิบห้าองศาเล็งเป๊ะเลย เพราะฉะนั้น ดาวเสาร์เล็งดาวจันทร์เป็นลักษณะที่ร้องขอถามหาในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของขนบธรรมเนียมเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ระเบียบ ข้อบังคับ เจ้าหน้าที่นะเพราะฉะนั้น จูงมือกันไปจดทะเบียนก็มีจูงมือกันไปหย่าคงไม่จูงมือกันไปหย่านะคงต่างคนต่างไป หรือว่าเอ่อทำเขาเรียกอะไรดี get serious นะคือแบบ get get yourself together คือเหมือนกับมารวมตัวกันแล้วก็นั่งพูดคุยกันนะฮะแล้วก็แชร์ข้อมูลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ที่ ไม่รู้จะศุกร์หรือเปล่าแต่ว่า serious นะฮะ this is serious shit <laughs> เอ่อเป็นลักษณะนั้น <coughs> วันเสาร์เป็นไงวันเสาร์นะฮะ ดาวจันทร์อยู่ยี่สิบห้า อยู่ยี่สิบห้าราศีกันย์นะ ยังอยู่ในราศีกันย์อยู่แล้วเปลี่ยนจากเล็งดาวเสาร์มาเป็นเล็ง เนปจูนเพราะฉะนั้นเหมือนตัดสินใจไปวันศุกร์แล้วแต่วันเสาร์คาใจแล้ววันเสาร์ลังเลเหมือนกับอยากจะอยากจะไปเปลี่ยนการตัดสินใจ ของวันศุกร์นะครับผมหมอคะประโยชน์นี่คืออะไรในการดูในลักษณะพวกนี้ก็คือเนี่ยคุณรู้ว่าเมื่อวันศุกร์คุณตัดสินใจแล้ววันเสาร์คุณลังเลจะได้กลับไปทำวันศุกร์ให้มันดีขึ้นจะได้รู้ว่าเออคุณเองจะต้องทำอะไรและจะเจออะไรพลังงานมันจะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรดีมันเหมือนกับคุณเองดูพยากรณ์อากาศเพื่อที่จะได้ถ้าหนาวก็เตรียมเสื้อหนาวถ้าฝนตกก็ใส่เสื้อกันฝนเตรียมร่มหรือว่าเปลี่ยน plan ของการเดินทางของคุณหรือว่า จัดการสถานะตรงนั้นไม่ใช่ไปชี้หน้าไม่ใช่ชี้หน้าชี้นิ้ว <laughs> ชี้นิ้วบอกท้องฟ้าว่าฝนอย่าตกนะหิมะอย่าตกอย่าหนาวอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราต้องมาเรารู้เพื่ออะไรครับเรารู้เพื่อมาปรับตัวเองนะโอเคไหม แล้วที่สำคัญนะ <coughs> ช่องผมเนี่ยเน้นเรื่องของการกระทำที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะไม่ใช่แค่ร้องขอเฉยๆนะไม่ได้ขอร้องขอเฉยๆคือคุณเองต้อง action นะต่อให้มันมีพลังงานมาแล้วคุณเองไม่ไม่ลงมือทำอ่ะ พลังงานมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็น รูปธรรมนะมันเหมือนกับอะไรดีเหมือนกับพลังงานอ่ะ เออแล้วถ้ามันไม่ได้ manifesting หรือว่ามันไม่ได้สถิตอยู่ในตัวตนใดตัวตนหนึ่งไม่มีการคือมีสิ่งดีๆเข้ามาก็จริงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ ไม่ลงมือทำเลยอ่ะ สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดนะครับคุณนะเพราะฉะนั้น อย่าแค่ขอนะครับอย่าแค่ขอลงมือทำด้วยนะโอเคไหม ต่อไปวันจันทร์เออโทษทีไม่ใช่วันจันทร์วันซันวันซันคืออะไร <laughs> วันซันก็คือวันอาทิตย์ ดาวจันทร์ย้ายไปอยู่ราศีตุลนะฮะที่เจ็ดองศา <coughs> ไม่เล็ง stellium นะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรดี ตอนนี้เหยียบเข้าใกล้ๆกับเอ่อจะเรียกว่าไครอนก็ได้ตอนนี้ไครอนน่ะอยู่ในราศีเอ่อเมษนะแต่อยู่ที่ยี่สิบเอ่ออยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศากับยี่สิบ สิบเก้าองศาดาวจันทร์อยู่ที่เจ็ดองศาเพราะฉะนั้นยังห่างอยู่เยอะ ไครอนเป็นเรื่องของเอ่อ เขาเรียกอะไรดี wound healer ก็คือ มีปมบางอย่างมีปัญหาบางอย่างที่รอให้ตัวคุณเองไปแก้ไขเพียงแต่ว่าดาวจันทร์มันไม่มาโฉบ นะ มันไม่ได้มาโฉบผ่านแต่ว่าผมรู้สึกว่าวันอาทิตย์เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองควรที่จะ เขาเรียกอะไรดีทบทวนในสิ่งที่คุณเองตัดสินใจแล้วถึงแม้ว่าคุณเองอยากจะไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าคุณเองตัดสินใจแล้วเชื่อมั่นแล้วแล้วตัดสินใจไปแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าวันอาทิตย์เนี่ยดาวจันทร์เนี่ย ไม่ได้เล็งไครอนแต่ว่าเป็นลักษณะที่ เหมือนเขาเรียกอะไรดี skimming คือเหมือนเหมือนเหมือนมาเฮ้ทักทายเฉยๆผมคิดว่าสิ่งที่คุณควรทำในวันอาทิตย์คือ รอดูผลจากการตัดสินใจในวันจันทร์จากการทบทวนในวันศุกร์ของคุณเนาะผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคุณทำตามนี้นะคุณได้คำแนะนำแบบนี้นั่นคือประโยชน์สูงสุดแล้วนะฮะสำหรับใครที่ดูจนจบตรงนี้นะในส่วนของตอนต้นเป็นพลังงานที่เป็นตัวคุณเองเกิดในราศีของคุณพลังงานในส่วนนี้พลังงานโหราศาสตร์เป็นพลังงานที่กระทบกับทุกๆราศีนะย้ำอีกครั้ง ไม่ได้จำกัดว่าราศีไหนแล้ว การที่ผมพูดว่าดาวนู้นดาวนี้สถิตอยู่ในราศีนี้ไม่ได้พูดถึงราศีนั้นราศีเดียว การที่ดาวสมมติว่าผมพูดว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่เป็นราศีมีนนะ แต่การบอกว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนคือดาวเสาร์นะฮะแต่ว่าเข้าไปอยู่ใน condition หรือเข้าไปอยู่ในสภาวะของราศีมีนซึ่งตัวเองไม่ถนัด ถามว่าทำไมทำไมไม่ถนัดดาวเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนที่เขาจะดีเนี่ยเขาจะต้องสถิตอยู่ในสองราศีก็คือราศีมังกรกับราศีกุมภ์แต่ราศีมีนเนี่ยเจ้าเรือนของราศีมีนเป็นดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น มันก็จะ เขาเรียกอะไรดี ต่อให้ดาวเสาร์อยากจะเขาเรียกอะไรควบคุมบังคับจำกัดหรือว่ามีกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่เพราะดาวเสาร์หมายถึง limitation หมายถึงกฎระเบียบใช่ไหมแต่ว่ามันไปอยู่ใน มันไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านมันมันไม่ได้อยู่ในไปไปอยู่ในที่ที่มันถนัดเพราะฉะนั้น มันอยู่ในที่ที่ของเป็นของดาวพฤหัส เวลาดาวเสาร์ไปอยู่ในดาวพฤหัสมันก็ยังทำมันก็จะทำอะไรได้ไม่ถนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สภาพของการยับยั้งสภาพของการ บังคับสภาพของการจำกัดเนี่ยก็จะลดลงผมถือว่าเป็นผลดีถูกไหมเพราะว่าการจำกัดบังคับยับยั้งแต่มันทำได้ไม่ถนัด มันก็ถือว่า พอให้มีความคืบหน้ามีการคืบหน้าเดินหน้าไปได้เนาะโอเคนะ ให้เข้าใจในลักษณะนี้นะสำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกเป็นในลักษณะนี้นะครับอ่ะ นั่นคือสภาวะที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะขออภัยเสียงแหบนะเพราะว่าไม่สบาย <laughs> ช่วงนี้ฟลอริดาเนี่ยหนาว แล้วเดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวหนาวตอนนี้เจ็บคอมากนะโอเคอ่ะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างในคอมในคลิปแล้วกันนะฮะ ไลน์ แอดได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันแต่ว่ากำลังแก้ไขอยู่หวังว่าตอนที่คุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ตัว ไลน์ จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ โอเคงั้นวันนี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์